โอเคสุดท้ายที่ ท่านเต๋ออดีตนายกสมาคม ศิษย์เก่าเทคโนไทยเยอรมันส่วนกลางอยากฟังคือ ผมก็คือในใจผมคือ เลือดทุกหยดที่พ่อบอกว่าถ้าไม่มีเทคโน ไม่มีครอบครัวซิมมาทุกวันนี้ ก็เลยอยากฝากลำนำอาจารย์ชวนแพงภาษาที่เป็นครูบาอาจารย์ที่แต่งไว้ปีครบรอบ 40 ปีเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่น
ตกน้ำตาย
เขาเรียกว่าลำนำเทคนิคไทยเยอรมัน ลำนำนี่เป็นเพชรแห่งอีสานเป็นตำนานที่ราบสูงจรัสแสงเจิดจรัสส่งนามเจ้าขจรไกล สมซาและสมลือ เทิงฝีมือระเบียบวินัย ทั่วแคว้นแผ่นดินไทยต่างแซ่ซ้องประจักษ์จริง เทคนิคไทยเยอรมัน ทั้งเราท่านได้พึ่งพิง ความสัมพันธ์อันค่ายิ่งจารึกไว้มิลืมเลือน ขอนแก่นที่ร้อนแรงไม่เสแสร้งคอยย้ำเตือน ประดูเด่นเป็นเสมือนตำนานช่างแห่งอีสาน
โอ้โห ยอด
จะบอกว่า